อ่า tiga kilo อ๋อสามกิโลสิบเหรียญเขาขายหนึ่งกิโลสี่เหรียญ
Tiga kilo.
อ่า tiga kilo cantik sikit lah
Anggur ka, anggur ka, anggur ka, anggur.
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าจะพามากินเงาะนะคะ เงาะขนสั้น บ้านเราไม่รู้เรียกเงาะหรือเปล่า ไม่ใช่ลิ้นจี่นะ มันจะเป็นขนสั้นๆ อันนี้ภาษามาลายูเรียก pokok pulasan อันนี้นะคะเนี่ย ช่วงนี้จะเยอะมากเลย เงาะเขาก็จะออกพร้อมกัน ต้นมันก็จะคล้ายๆต้นเงาะ บ้านเราน่าจะมีเอาไปปลูกแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ที่มาเลเซียเยอะมากเลย ป้าซื้อมาจากตลาด พอดีเมื่อกี้ไปทำธุระก็เลยแวะไปซื้อมา สามกิโลสิบเหรียญ บ้านเราก็ประมาณสาม สามกิโลสิบเหรียญ สามกิโลเจ็ดสิบบาท มันเยอะมากช่วงนี้นะ ถ้าใครได้ผ่านมาทางมาเลเซียนะ เยอะมาก เนี่ย มันจะเป็นกรอบๆเหมือนเงาะเลย เหมือนเงาะบ้านเรา ป้าก็เลยเรียกเงาะขนสั้น <laughs> น่าจะเรียกเหมือนกันนะเนาะ แต่ที่บ้านเราน่าจะเอาไปปลูกแล้ว ที่มาเลเยอะมากช่วงเนี้ย มันก็อร่อย อร่อย อร่อยเหมือนกันกับเงาะเลย แต่ว่าป้าก็เรียกเงาะ เงาะลูกใหญ่ เนี่ย ถ้าได้ผ่านน่านน้ำมาเลเซียมากินเด้อ อร่อยมาก หวาน มันกรอบ กรอบแล้วก็หวานด้วย เนื้อเขาจะเยอะ อร่อย สามกิโลกินไม่หมด <laughs> เอาไว้กินหลายๆวัน ไม่ค่อยได้ออกไป เนื้อเขาเยอะ แล้วก็กรอบด้วย เราใช้มีดก็ได้ แต่ว่าใช้มือมันก็เอาออกง่าย มันก็กรอบๆ อ่ะ แกะออกง่าย เสียงดังหน่อย หมาเห่า <laughs> อร่อย ชวนพี่น้องมากิน เงาะ เงาะขนสั้น กำลังนิยมนะบ้านเรา คงเอาไปปลูกก็แหละ ลองไปดูใน Google นะป้าก็ไม่รู้เนาะ แต่ที่มาเลเซียมันเยอะมาก เอาไปปลูกก็ดีเนาะ ขายดี ถ้าลูกเล็กก็มีนะ มันจะถูก ราคาก็สองกิโลห้าเหรียญก็มีนะ สี่กิโลสิบเหรียญนะ แต่ว่าป้าเอาลูกใหญ่ ลูกใหญ่หน่อย มันก็เลย เขาก็เลยขายให้ สามกิโลสิบเหรียญ ประมาณเจ็ดสิบบาท บ้านเราสามกิโลถูกมากเลย เนี่ย ยิ่งช่วงนี้ก็คนไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะ ผลไม้อะไรก็ขายยากลำบากเหมือนกันกับบ้านเรา ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีคนซื้อ ทุเรียนก็ไม่ได้ขายเน่าเต็มเลย เหมือนกันกับบ้านเราเป็นไปทั่วโลกเลยเป็นไปหมด ชวนมากินเงาะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้าเนาะ ถ้าไปช้ามั่งก็ไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวป้าก็ตามไป ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ป้าก็ขออนุญาตกิน เงาะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ